VGTH CardTV นะฮะ <coughs> วันนี้ผมมาพูดเปิดเองเลยเนาะคลิปที่แล้วเขาไปพูดผมเขาไปช่วยผมพูดเว้ย
ใช่ครับ
จัดไป
เดี๋ยวอย่าบอกว่าคลิปที่แล้วเพราะอันนี้มันคลิปผม
อ๋อคลิปก่อนเอ้ยคลิปผมเมื่อกี้
ต้องบอกเพราะว่าคลิปของคุณ คลิปช่องคุณคลิปช่องคุณ
โอเค
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง
ว่า
สไตล์การเล่นและก็แนวทางการเล่นของแคลนโกลด์พาลาดินนะครับจริงๆยังไม่ใช่แนวทางหรอกแต่เราจะมาบอกว่าเป็นแนวการเล่นนะครับเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในการที่จะเลือกเล่นแคลนนี้นะครับ
คือคอนเซปต์ของแคนเป็นอะไรคือโกเนี่ยคือโกพาลาดินเนี่ยอยู่ในตระกูลพาลาดินตระกูลเนี้ยมันเล่นยังไง
ใช่
มันเก่งยังไงแล้วจะมาพูดกันวันนี้ก็
ใช่ครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าโกลด์พาลาดินเนี่ยเป็นแคลนที่เกิดจากการรวมตัวกันของอัศวินของรอยัลพาลาดินกับชาโดว์พาลาดินนะครับ
โคตรการ์ตูนเลย
จนเกิดมาเป็นโกลด์พาลาดิน
ไอ้โคตรการ์ตูน
อันนี้ที่ผมต้องบอกก่อนเพราะว่า2อันนี้มันมารวมกันมันถึงเกิดเป็น skill ของโกลด์พาลาดินครับ
และก็แล้วมี skill กินเพื่อนก็คือชาโดด้วย
ใช่
แต่
เป็น skill เพื่อนของชาโดเป็น skill เรียกเพื่อนของรอยัลครับ
นะครับโอเคก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องโกพาลาดินแล้วเราขอแยกก่อนเว้ยคือโกพาลาดินเนี่ยแบ่งสายการเล่นได้ทั้งหมด2สายครับก็คือสายติดชื่อ มีชื่อมี name กับ
สายไม่มีชื่อจะเป็นสายตัวเล่น
ฝั่ง จะเป็นสายตัวเล่นเป็นฝั่ง sup ตัวเล่นอย่างเช่นเอเซลกับสเปเทนดุก
ใช่ครับเหมือนจูเคนนะครับจูเคนจะแบ่งเป็น2สายนะฮะ
อะไรประมาณนี้ อ่ะเกคิเรนเจอร์เลยนะ ใครโอ้โหแก่ไปไหมที่ผาย
เมื่อกี้พูดถึงมาแล้วมันขึ้นมาเลยจูเคนนั่นแบ่งเป็น2สาย
เกคิจูเคนและลินจูเคนโอ้โห my god
เดี๋ยวต้องใส่เพลงไปด้วยนะเนี่ย
โคตรรู้
มันร้องยังไงวะ
อะไรวะจำไม่ได้
เข้าเรื่องกันต่อก่อนที่จะออกทะเลไปมากกว่านี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาพูดถึงฝั่งตัวเล่นก่อนเอาติดชื่อออกไป
ครับ ตัวเล่นนะครับของโกเนี่ยจะมีอยู่หลายตัวมากแต่ว่าผมก็ได้ยกตัวอย่างออกมานิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่น เดี๋ยวผมหาก่อน
เอาเอเซลออกมาให้หมด
หาให้ผมทีนะเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้ก่อนเลยฮะ
เอาตัวนั้นก่อน
เจ้าตัวนี้นะครับเป็นสายการเล่นของ Spectral Duke Dragon นะครับซึ่ง จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของฝั่ง Shadow แต่ว่ามาอยู่ในโกพาลาดินแล้วก็เป็น หน่วยของ Shadow เนี่ยหนักกว่านะครับ แล้วก็จะอีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยก็คือไอ้อะไรวะกระต่ายขาวในเงาจันทร์นะครับเพลินนอนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเล่น
ไปในนอเหมือนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอะไรวะ
ไม่รู้
นะฮะ คือมันมีหลายอันนะฮะที่เป็นตัวเล่นอ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะก็คือมันชื่ออะไรกูวินหรือสักอย่างนะของภาค G ซึ่งจะมาในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นนับว่าเป็นตัวเล่นนะฮะไม่ได้นับว่าเป็นติดชื่อเพราะว่ามันเอาไว้ใช้กับตัวติดชื่อเนี่ยมันมีน้อยมาก
ใช่
นะฮะ
ก็คือไอ้มันเป็นฐานของโกพาดินใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือ <coughs> อย่าเรียกว่าสายอย่าเรียกว่าเป็นสายเป็นตัวเล่น ใช่แล้วของที่จะซับก็จะซับเป็นตัวเล่นฝั่งนั้นไปในอนาคต
ใช่ ผมจะแบ่งเป็นนะครับว่าสายเนี่ยจะมีตัว sub เยอะมากแต่ว่าที่เป็นตัวเล่นเนี่ยจะมีตัว sub นิดเดียวก็คือจะเป็น sub ที่ว่าต้องติดชื่อเป็นตัวนี้เท่านั้นหรืออะไรเท่านั้นนะครับ
แล้วที่พีคเว้ยคือไอพวกสายตัวเล่นเนี่ยสามารถ mix กันได้แบบยิ่งกว่าพวกติดชื่ออีกนะมันกว่าครับจริงๆอันนี้
ใช่ สนุกกว่าด้วยฮะแล้วก็ มีสาระ
ใช่ ถึงมันจะเก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่มันก็หาและมีสาระ
ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือ บอลเอเซลนะฮะขอไม่เรียกชื่อยาวเพราะว่ามันจะยาว
อย่าเรียกบอลเอเซล ต้องเรียกว่า
สายเอเซล
ซุปเปอร์ไซยา
มากันสามล่าง
ซุปเปอร์ไซยาขั้น1ขั้น2ขั้น3ครับใครดูดราก้อนบอลจะรู้นะ
ใช่
ก็คือตัวเล่น3ตัวนี้หลักๆเลยก็เรียกเพื่อน
ใช่ครับจะเป็นการเรียกเพื่อนแล้วก็บวกพลังตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนสนามหรือว่าบวกพลังตามไอตัวที่มันลงมาครับ
skill รอยัลพาลาดินชัดๆแต่คือ
ซึ่งคือหลักๆการเล่นของโกพาลาดินเนี่ยคือการที่เรียกพวกออกมาจากกองนะครับส่วนไอเรื่องพลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในสังกัดของแคนอะไรมาก่อนเท่านั้นเองฮะ
ใช่ นะฮะนี่ก็คือแบบเป็นตัวเล่นเด่นๆคิดว่าเด่นแหละเพราะว่ามันมีเด่นกว่านี้แต่มันอยู่หลืบไหนไม่รู้
แล้วก็เสริมความรู้นะครับอันนี้เนี่ยพลังโจมตี 10,000 นะครับมันดูเหมือนจะกากนะครับแต่มันคือผู้นำสูงสุดของโกนะ
เอ้ยว่ะของไอที่ทาคุโตะบอกใช่ไหม
ใช่เป็นผู้นำสูงสุดของโกพาลาดินนะครับไม่ใช่อันเฟดนะครับ
อันเฟด นะเอาจริงๆนะพวกสายติดชื่อก็คือรอยัลพาลาดินอะ
ใช่ครับ
แค่มันยกพวกมาเฮ้ยโอ้โหประเทศบ้านเกิดตูยังซ่อมไม่เสร็จเลยก็ย้ายมาอยู่ก่อน
มา อย่าเรียกว่าประเทศมันเป็นประเทศเดียวกันแต่ว่าเอ้ยพอดีสังกัดเราแบบมันอยู่ไม่ได้อ่ะก็เลยอยากให้มาอยู่ก่อน
เฮ้ยเมือง เรายังซ่อมไม่เสร็จวานายเราพักก่อนนะโอเค
ใช่ เป็นกษัตริย์จากเมืองอื่นมาขออยู่แป๊บหนึ่ง
นะฮะอ่ะนี่ก็คือโกพาลาดินสายตัวเล่นก็ไอ้ฝั่งตัวเล่นก็จะมีประมาณนี้
ใช่ฮะ
อันนี้มาดูฝั่งติดสายกับมาดูฝั่งที่ติดชื่อแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าติดชื่อกันเลยว่ะ
ติดชื่อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายหลายอันเหมือนกันนะฮะแบ่งไปเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมี sub ของ sub อีกทีหนึ่งนะฮะก็อย่างเช่น sub ของ Liberator นะฮะก็คือเพลิงสีคราม นะฮะ
ติดชื่อแล้วไอ้
ติดชื่อติด sub
ติดชื่อติดซับอีกอย่างอีกทีหนึ่ง
ใช่
เอ้ยวันนี้ผมไม่ได้เอาพวกยุคลีเจียนมาถ้าอยากรู้จักเพอร์ซิวาลก็เอามือออกไปดิไอเนี้ย
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่เพลิงนั้นคอเพลิงนั้นแกเข้าไปด้วย เราจะมาดูกันแต่ละตัวนะครับว่าสายติด sub clan นะครับ sub clan คืออะไรนะ
แค่
sub clan ก็คือไอ้พวกที่มันติดชื่อกันเกือบทุกใบอะครับนั่นแหละเขาเรียก sub clan
ซับแกนอ๋อ
ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวเนี้ยไอ้พวกตระกูลติดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็ยังมีอย่างเช่นตัวหลักนะครับที่เป็นผู้นำของ sub นี้ก็คือโมนาดแซงทูรี่อันเฟดนะครับ แล้วก็จะเป็น แกนสล็อตเซนิตนะครับ แล้วก็จะเป็น
อันเฟดร่างเดิม
โตโกมันเฟดนะร่างเดิมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแกนสล็อตร่างเบรกไลท์ซึ่งก็จะเป็นติด sub เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะเป็นตัวเอาไว้ใช้เล่น
โอเค แล้วเรายังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้พูดอย่างเช่น
เพอร์ซิวัลเพอร์เวนคอเวนแกโฮลิชาย
โฮลี่ชาย กามอ
ใช่กามอด้วย
ใช่
โอ้มีเยอะแยะครับ
เยอะเพราะ
เยอะเยอะมาก
ตัวที่เป็นแบบไซโทน Liberator ที่มันซับสายซับชื่อเนี่ยมันมีเยอะ
ใช่แต่ว่าจะติดแบบหลักๆเนี่ยมันจะติดไม่กี่ตัว
แต่สมมติ ใช่
แล้วก็การเล่นแต่ละอันเนี่ยบางทีมันจะซับเฉพาะของอันนะครับอย่างเช่น จริงอยู่ว่าเราเล่น Liberator เนี่ยแต่การที่จะจัด Liberator กับ Unfade คู่กันเนี่ยจัดยากนะครับเพราะว่าอย่างเช่นมันจะมีตัวที่ว่าเอาไว้ซับของแกนสล็อตโดยตรงซับ Unfade โดยตรงเนี้ยบางทีมันเล่นกันไม่ได้
Unfade ใช่ ใช่ ใช่
ก็ต้องปรับแต่งเนี่ยให้มันเข้ากัน
ใช่ อันนี้คือแนวทางการเล่นของติดชื่อ เพราะบางอย่างอย่างมา boost Unfade แต่สมมติคุณยืนเป็นแกนสล็อตเนี่ยคุณใช้ skill boost ไม่ได้ เพราะว่าคือมันบอกว่าต้องมี Unfade
ใช่แล้วก็อีกอันนึงฮะมา boost ได้เฉพาะโต๊ะกลมเท่านั้นนะฮะให้ boost ให้ Monarch ไม่ได้
ให้ boost ให้นี่ไม่ได้เดินถึงว่ามันเป็น sub ในสายติดชื่อกับ sub ตัวเล่นอีกที
ใช่มันซับซ้อนนะต้องเลือกเล่น
มันซับซ้อน แต่ถามว่าความหลากหลายระหว่างติดชื่อกับไม่ติดชื่อไม่ติดชื่อกับติดชื่อเนี่ยมันดีไงมันผมว่าหลากหลายมันคล้ายๆกันนะ เพราะว่าฝั่งพวกไม่ติดชื่อฝั่งตัวเล่นเนี่ยมันสามารถ
ใช่
mix กันได้แบบอิสระมาก แต่ซึ่งจะมาเป็นข้อเสียที่ตัวพวก
ใช่
ติดชื่อติดสาย เพราะว่ามันต้องมีคำว่าอย่างสมมตินี่มันสาย Liberator มันก็ต้องเป็น Liberator ทั้งหมด
ใช่ถ้ามัน อย่างบางตัวเนี่ยหลายๆคนมักจะสับสนนะถามว่าทำไมต้องใส่ Liberator ทั้ง deck ทำไมไม่ใส่ตัวที่มันเก่งมาด้วยเพราะว่าบางตัวเนี่ยมี skill อย่างเช่นที่บอกว่าจะบวกตามที่มันเขียน Liberator เท่านั้น
แล้วก็ใช้ค่า cost counter blast เป็น Liberator soul Liberator
ใช่ นั่นแหละครับ
นี่แหละคือปัญหาครับจริงๆนะฮะคือหลายคนบอกเฮ้ยพี่โอ้โหเล่นติดชื่อเล่นใส่ตัวเริ่มนู้นตัวเริ่มนี้ก็ได้เปล่าใช่ใส่ได้ครับ
ถึงต้องใส่ซับแบบนี้
มันแล้วแต่แต่ละคนนะ
ใช่
แต่คือเราต้องคิดถึงในระยะยาวในการจ่าย cost ด้วยเพราะว่าเฮ้ยบางที soul ต้องติดชื่อ Liberator counter blast ต้องติดชื่อ Liberator
อืม
ในจังหวะสำคัญสำคัญอย่างพวก อย่าง Unfade เนี่ย
อ่า
สมมติคุณจะกดปิดท่าแล้ว damage คุณดันมี Flame of Victory หมดเลย4ใบทำอะไรไม่ได้เลย
สวยครับทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ติดชื่อ Liberator
เออ ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า skill Unfade มันคือ counter blast ติดชื่อแล้วเรียกจาก
อืม
top ลงมาใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอเสริมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
Dragonic Overlord the Great Counter Blast ไม่ติดชื่อนะครับ
ยังแขวะอยู่
มุกนี้มันเล่นได้2 ปี
ตราบใดที่คุณยังใช้ผิดๆอยู่ เราก็จะล้อคุณไปอย่างนี้เรื่อยๆไป
ถ้าเห็นชื่อถ้าเห็นหน้าโยชิโกะขึ้นมาก็ไม่ต้องโทษผมนะ
นะฮะ โอเค ก็คือ ติดชื่อกับติดชื่อเนี่ยมันก็ mix กันได้แหละ แต่มัน
มันบางทีต้องดูครับว่าแนวทางการเล่นอย่างเช่นมัน Liberator เหมือนกันแต่ว่าแนวทางการเล่นของแต่ละอันมันคนละอันกันเลยนะถึงแม้ว่าโกเนี่ยมันจะเน้นเรียกพวกจาก
ใช่ก็
top ออกมาก็จริงแต่ว่าการเล่นของแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่ก็อย่างสมมติอ่ะอันนี้เราพูดทีละสายเลยเพราะสายเด่นๆหลักๆเลยนะที่
ก็จะมีอยู่
ดังๆมีอยู่สองเนี่ย
จริงๆมันมีอยู่3ฮะก็คือมีเพอร์สีครามด้วยแต่เราไม่เอามาเรายกยอด
เฟิร์
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ใช่อ่ะปึ๊บมาดูที่อันเฟสก่อนคือไอ้ไม่อันเฟสไม่อยู่นี่มาดูที่แกนสล็อตก่อนคือแกนสล็อตเนี่ยใน
อันเฟดอยู่นู่น
BT14 มันจะของมาซับแกนสล็อตบานเบิร์
ใช่ของมาซับแกนแล้วของ PD
ใช่ คืออีกอย่าง TD ตรงเนี้ยคือมันเป็นร่างต้นของ แกนสล็อตเซนิตด้วยนั่นแหละมันก็เลยมามันจะมาซับในส่วนนี้อีกทีหนึ่งไอ้แต่ถ้าถามถ้าบอกให้บอกอธิบายลึกก็คงยากนะ
ใช่ อ่ะ
มันความรู้สึกอะ
แล้วก็คือ มันซับกันได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี skill ที่เรียกว่า cross ride ดังนั้น2ตัวนี้เนี่ยใส่ด้วยกันได้แต่อย่างเช่นถ้าเราแบบจะเอาไปใส่อันเฟดด้วยเนี่ยแล้วเรา ride ตัวนี้ทับอันเฟดเนี่ยมันก็ไม่บวก 2,000
เนี่ยเป็นสายอะไรประมาณนี้
ประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แนวทางการเล่นของไอตัวนี้เนี่ยมันคือการที่ เอา top ลงมาฮะเก็บ1ตัวนะที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าลงไว้ใต้กอง
แต่เกียร์สองต่ำกว่าลงใต้กองแล้วเปิด top ซูเปอร์คอ
แล้วเปิดออกมาอีก 1ตัว ฮะนั่นก็คือสไตล์การเล่นของมันคือการเปิดออกคือเก็บ1ตัวเปิดออกมาแล้วค่อยบวกพลัง
เปลี่ยนตัวตีเอาง่ายๆก็คือแบบสมมติเราเฮ้ยเราใช้เกียร์สองตีตูม
ใช่
เฮ้ยเราตัวนี้ใช้ skill ปุ๊บก็เหมือนเพิ่มกำลังตีให้เหมือนเพิ่มครั้งการตีให้กับตัว deck ตัวนี้เพราะว่า
แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างนึงก็คือเวลาแบบมันตีเนี่ยมันก็เช็คถ้ามันเช็คแล้วแบบเฮ้ยเขากาดมิดนี่เราก็โยนให้อีกข้างที่มันบวกหมื่นลงมา
ใช่เราก็ให้ตัวที่ลงมาใหม่เนี่ย เราไอเป็นตัวตี
ใช่
ปิดเกมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะจัดนะ
ใช่
แล้วมาดูฝั่งอันเฟสครับ
เอา
อันเฟสนี่ บอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าคือ skill มันเป็น auto ครับ
เดี๋ยว อันนั้นอย่าไปพูดถึงมันเลยเขาลบไปแล้ว
อ๋อลบไปแล้วใช่ไหมคือ skill ซูมเลยนี่ auto บ้านตุ๊ดมึงแหละ โอ้โหนะฮะ
อ่ะ ความสามารถหลักๆของสายอันเปลี่ยนนะครับคือการบวกพลังตามพวกที่มีอยู่บนบอร์ดครับ
ใช่
ซึ่งจะต่างจากเมื่อกี้คือการที่ว่าบวกพลังเพื่อให้ตีแรงแต่อันนี้คือการที่บวกพลังเพื่อให้ตัวมันเองตีแรง
เอาง่ายๆอารมณ์เหมือนแบบพวกเหมือน เวลาอะไรเนี่ยดูดพลังเพื่อนไง
งั้นผมจะบอกอีกอย่างนึงฮะ แกนสล็อตเนี่ยถ้าใครอ่านพวกหนังสือนะครับจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามตำนานเนี่ยมันจะชื่อว่าแลนสล็อตนะฮะและ
แลนสล็อต
ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นอัศวินที่เก่งที่สุด เกือบที่สุดมั้งหรือเก่งที่สุดเลยเนี่ยของบรรดาอัศวินโต๊ะกลม
เฮ้ย
ซึ่งมันเป็นอัศวินครับ
แลนสล็อตว่ะ
ดังนั้น อัศวินเนี่ยมีหน้าที่ในการที่เรียกว่าสั่งการลูกน้องนะครับให้มีแบบมีแรงบันดาลใจอะครับก็เหมือนกับว่าอันเนี้ย ส่งลูกน้องลงมาแล้วก็บวกพลัง แต่อันเฟสเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่ายิ่งมีลูกน้องมากครับกษัตริย์ยิ่งมีลูกน้องมากกษัตริย์ยิ่งมีอำนาจ
พลังใจไงเหมือนพลังใจของกษัตริย์ใช่ก็เหมือนแบบอารมณ์แบบเราไปตัวตัวกับเฮ้ยกษัตริย์ต่างเมืองเนี่ยโอ้ยโอ้โหฝั่งนู้นลูกน้องเต็มเปี่ยมเลยโอ้โหพลังและกำลังใจเขาก็จะดีกว่า
พลังใจของกษัตริย์จะยิ่งแรง
และไอ้ฝั่งที่ไม่มีกำลังใจก็จะแพ้ไปโดยปริยายอะไรประมาณนี้
ใช่
อ่ะฮะ
อันนี้ผมเสริมจริงๆนะเพราะว่า มันเหมือนอิงตามแบบอัศวินโต๊ะกลมอะครับไออันเฟสนี่ก็คืออาเธอร์
เฮ้ยโคตรตำนาน
ถ้ามันมีจอกศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ยก็บัดดี้ไฟท์แล้วล่ะ ขอร่ายจอกศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ หลายๆคนจะรู้ว่าพวกเราสองคนได้เล่นบัดดี้นะ
ใช่
โอเคคือ concept การเล่นของอันเฟสเนี่ยก็คือต้องมีเพื่อนบนสนาม
ใช่มีเพื่อนบนสนามให้เยอะมันก็จะบวกพลังเยอะ
คือมัน ใช่ถ้าสมมติไม่มีเพื่อนยืนโดดๆ alone
ก็ใช้ skill เรียกมา
ใช่ตามนั้นแหละคือต่อให้ใช้ไม่ได้มันก็ยืนมันก็โอ้โหตีอย่างเบาเลย เบาโหวงเลย
คือข้อเสียของสายอันเฟสนะคือถ้าเราไม่มีพวกเลยเนี่ยหรือเราไปเจอกับ clan ที่มันยิงเลียเราเนี่ยอันเฟสมันจะตีได้แบบอ่อนดอยมากเลย
ก็เหมือนประชาชนโดนวางยาพิษอ่ะโอ้โหชิบหายแล้ว ไอ้พระราชาก็ห่วงประชาชนชิบพลังเริ่มไม่มี
ก็เลยกำลังใจเริ่มไม่มี
ใช่ แต่ถ้าเฮ้ยโอ้โหประชาชนมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่เฮ้ยจัดดิวะ
อย่าเรียกว่าประชาชนเรียกทหารเพราะประชาชนจะไม่ออกมาสู้
เออเรียกทหาร เออใช่ใช่เออทหารนะเอ้ยโอ้โหจัดไปดิวะอะไรประมาณนี้
ใช่
นะฮะ
ก็ลองดูครับแนวทางการเล่นของโกก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้อาจจะออกทะเลไปเยอะอยู่แต่ว่าแนวทางการเล่นของโกหลักๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการบวกพลังแต่จริงๆไม่ใช่นะครับแนวทางการเล่นของโกจริงๆเลยคือการเอา deck นะครับเอาการ์ดจากใน deck เนี่ยลงมาบนสนามนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นโดยการเป็นการสุ่มนะแต่ในอนาคตนี่มันก็ไม่สุ่ม
มัน search ได้
มัน search ได้แล้วมันเลือกนะฮะ
ใช่ อ่ะ ก็ง่ายๆคือ แค่นี้ครับเปรียบเทียบก็เหมือนเพื่อนน่ะ
ใช่
ถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะบางทีเรายืนทำอะไรคนเดียวคนเอาไปคนเดียวเนี่ยบางทีผลที่ได้มันดีก็จริงแต่มันอาจจะดีไม่เท่ากับที่มีเพื่อนมาช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่สำหรับโกเนี่ยก็จะเหมือนกับสามัคคีคือพลังนะครับ
แต่ถ้าสามัคคีแล้วมันพังกูก็ยืนคนเดียวนะ
ไม่ สามัคคีคือพลังแต่ถ้าสามัคคีมันพังนี่ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะฮะ
ฮะอะไรประมาณนี้
ดังนั้นก็ควรจะมีสามัคคีกันไว้ในการเล่นการ์ดนะ
สามัคคีนะ
แล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้ครับในเมื่อแวนการ์ดเนี่ยแค่นี้มันมีความสามัคคีกันแล้วนะครับเราก็ต้องอย่าลืมนะครับมีน้ำใจกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเนี่ยโอ้อะไรวะแพ้อย่างเงี้ยแล้วแบบจะไปต่อยหน้าเขาไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยแล้วคุณอย่าทำมารยาทแบบเฮ้ยโอ้โห
เนี่ยแบบ skill ของ อันเฟดนะครับ counter blast เตอร์2ใบนะครับ อันนี้ไม่ได้นะผมเจอมาแล้วแบบตัวเนี่ย
นะฮะ
คือมัน damage มันหงายเองนะฮะอย่าทำอย่างนี้นะฮะถ้าเรา
โอเค คิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นหลายๆคนในการตัดสินใจเล่น
อย่าเรียกว่าผู้เล่นหลายๆคนฮะเรียกว่าผู้เล่นมือใหม่ที่รู้สึกว่าอยากจะเล่นนะฮะก็คือ ลองดูคลิปนี้เนี่ยท่านอาจจะได้รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับตัวคุณหรือเปล่านะฮะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ละเอียดมากนะฮะดังนั้นคุณต้องไปหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนดูคลิปผมแล้วก็ไปลองหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับถ้ามันเหมาะกับคุณเองคุณก็ลองไปหาครับว่าการ์ดที่คุณต้องการเนี่ยมันอยู่ชุดไหนบ้างแล้วคุณก็ไปลองหาซื้อมาแล้วก็ลองมาจัดดูนะครับจัด
ใช่
deck ให้เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับเพราะว่าโกเนี่ยมันมีหลายอย่างมากดังนั้นถ้าเราจัดไม่ใช่สไตล์ตัวเองเนี่ยมันจะเล่นได้ยากมาก
คือทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นด้วยตัวเราเองถ้าสมมติเราเจอสิ่งที่มันกระตุ้นแล้วเนี่ยเราก็ถ้าเราสนใจมันจริงๆเราก็ไปหาข้อมูลนะถ้าท่านอยากเล่นก็เราก็ดีใจด้วยเราก็ใช่เราก็สนับสนุนแต่ถ้าอยากเอ้ยไม่ชอบอันนี้เลยก็รอดูแนวทางของแคนอื่นกันต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะเพราะว่าผมจะทำทุกแคนฮะแล้วก็จะมีหลายๆสายนะถึงข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจแต่คุณจะเล่นหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณเหมาะกับแคนนี้ไหมแล้วถ้าคุณแบบคิดว่ามันไม่เหมาะกับตัวเองเนี่ยแต่คุณไม่ลองไปหาข้อมูลอย่างอื่นเนี่ยมันจะ
นะฮะ
บางทีแบบตัวที่ผมไม่ได้พูดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหมาะกับคุณถ้าคุณไม่ไปหาข้อมูลมาเองเนี่ย มันก็อาจจะเล่นไม่ได้นะ
ใช่
จะมาโทษผมไม่ได้นะฮะว่าผมเนี่ยไม่ยอมบอกทุกอย่างคือผมเนี่ยบอกเป็นแนวทางนะเพราะว่าถ้าผมบอกหมดจะกลายเป็นว่าไปช่วยคิดแอนคิดขายของ
The fuck ค่าโฆษณาก็ไม่ได้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ติดตามไปอีกทีก็แคนใหม่เลย
ใช่ ใช่ฮะอย่าบอกว่าแคนใหม่เพราะว่าคลิปมันจะลงสลับกันดังนั้นคลิปหน้าอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะฮะ
โอเค อ๋อ อะไร spoil ครับมันต้องเป็นเกี่ยวกับไอ้สลักเกอร์อะไรสักอย่าง
เอ็กซ์เกอร์นะฮะ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม